สวัสดีครับวันนี้ช่างนนท์พามาดูงานประตูเหล็กครับอันนี้เป็นเหล็กชุบซิงค์ทำสีนะครับนี่ช่างเล็กกำลังทำสีนี่บานประตูบานใหญ่นะครับ6 เมตรสูง2 เมตร 85ครับนี่ประตูบานเล็ก นี่ทำสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับเข้ามาดูข้างในบาน เดี๋ยวทำสี นี่ครับช่างตรง มือเชื่อม นี่ประตูเดินออกไปกว้างๆมองเห็นชัดๆเห็นไหม อันนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะทำสีเดี๋ยวสีมันจะเลอะนะครับก็ให้ดูภาพรวมประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวทำสีเสร็จจะถ่ายวิดีโอให้ชมอีกครับอาจารย์มาดูล้อนี่ ล้อนี้เป็นสั่งทำพิเศษนะครับนี่ ล้อเป็นสั่งทำพิเศษเป็นสแตนเลสครับขนาด6 นิ้วใส่ลูกปืนแบริ่งนะครับล้อ2คู่นี้ก็ 33,000 <laughs> อลังการกว่าประตูครับ นี่ประตูเล็กปิดเปิดได้ เดี๋ยวใส่มือจับครับนิดหน่อย นี้หน้างานติดที่สำโรงครับสำโรงสมุทรปราการ ปานออกมาเนี่ย นี่ถ่ายบานใหญ่ๆให้ที่เขาเห็น สนใจงานประตูรั้วสแตนเลสอะไรยังไงสอบถามได้นะครับ 087-910-6286 ครับอันนี้เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะทำการติดตั้งรีโมทนะครับเดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโออีกคลิปนึงให้ดูนะครับสวัสดีครับ